ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง ดวงดาวกับดวงจันทร์ บนท้องฟ้าสีคราม มีดวงดาวน้อยชื่อประกาย ที่ส่องแสงเป็นประกายเล็กๆ อยู่ในกลุ่มดาวใกล้ขอบฟ้า ประกายมีเพื่อนดาวหลายดวง คือสาย ดาวที่ชอบส่ายไปมา วิ้ง ดาวที่กระพริบเร็ว และนิ่ม ดาวที่ส่องแสงนุ่มนวล ทุกคืนประกายจะมองไปยังจันทรา ดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างจ้าแยงยามค่ำคืน จันทรามีแสงสีเงินที่งดงาม ทำให้ผู้คนบนโลกมองเห็นได้ชัดเจน นกสามารถบินได้ในความมืด และสัตว์ป่าสามารถหาทางเดินได้ ทำไมจันทราถึงส่องแสงสว่างมากเช่นนั้น ประกายพูดกับตัวเองด้วยความอิจฉา ฉันอยากส่องแสงสว่างเหมือนเธอ ผู้คนจะได้เห็นฉัน และชื่นชมฉันเหมือนที่พวกเขาชื่นชมจันทรา สาย เพื่อนรัก เห็นประกายเศร้าใจ จึงเข้ามาปลอบใจ ประกายเอ๋ย แสงของเธอก็สวยแล้วนะ เป็นแสงที่อบอุ่น คนที่มองดูจะรู้สึกสบายใจ แต่ฉันอยากให้คนเห็นฉันเหมือนที่เขาเห็นจันทรา ฉันอยากมีชื่อเสียงเหมือนเธอ ประกายตอบด้วยความเสียใจ ดูสิ จันทรามีคนเอ่ยชื่อทุกคืน มีคนแต่งกลอนถึงเธอ มีคนขอพรกับเธอ แต่ฉันล่ะ ไม่มีใครสนใจเลย วิ้งกระพริบแสงเบาๆ พร้อมพูดว่า แต่ประกายจ๋า เราแต่ละดวงมีหน้าที่และความงดงามของตัวเอง ดูดาวนับล้านที่อยู่รอบๆเรา ถ้าทุกดวงส่องแสงเหมือนจันทรา ท้องฟ้าจะสว่างจนตาฟางและเสียความงดงาม ฉันไม่เชื่อ ประกายตะโกนด้วยความดื้อรั้น ฉันต้องพิสูจน์ให้ดู ฉันจะส่องแสงให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ คืนนี้ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นฉัน เมื่อค่ำคืนมาถึง ประกายเริ่มรวบรวมพลังงานทั้งหมด เพื่อส่องแสงให้สว่างที่สุด แสงของประกายเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนดาวเพื่อนๆต้องหลับตาเพราะแสงจ้าเกินไป ทั้งสาย วิ้ง และนิ่ม ต่างพากันห่วงใยประกาย ประกาย หยุดเถอะ ถ้าจะเหนื่อยนะ นิ่มเตือน แต่ประกายไม่ฟัง เธอมุ่งมั่นที่จะส่องแสงให้สว่างที่สุด เพื่อที่จะได้รับการยอมรับเหมือนจันทรา และเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองก็ทำได้เหมือนกัน ประกายพยายามส่องแสงสว่างจ้าด้วยกำลังสุดขีด แสงของประกายสว่างจนคนบนโลกต้องอึ้ง ดวงดาวดวงนั้นทำไมสว่างขนาดนั้น พวกเขาพูดพร่ำกัน แต่แทนที่จะเป็นเสียงชื่นชม กลับเป็นเสียงบ่น ตาฉันแสบ แสงดาวดวงนั้นจ้าเกินไป ชาวนาคนหนึ่งบ่น เขาไม่สามารถมองดูดาวอื่นๆได้ เพราะแสงของประกายสว่างเกินไป นกชั้นบินหลงทาง นักดูนกรายงาน แสงแรงเกินไปทำให้นกสับสน ว่าอะไรคือแสงจันทร์ อะไรคือแสงดาว บนท้องฟ้า ประกายเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้ามาก แสงของเธอเริ่มสั่นไหว ร่างกายเริ่มร้อนจัดจากการบีบออกพลังงานมากเกินไป เธอรู้สึกเหมือนจะหมดแรง แต่ยังไม่ยอมหยุด ดาวเพื่อนๆต่างกังวลใจ ส่ายส่ายไปส่ายมาด้วยความกระสับกระส่าย ประกาย เธอต้องหยุดแล้ว ร่างกายเธอเริ่มสั่น วิงกระพริบเร็วขึ้นด้วยความตื่นตระหนก ประกาย ถ้าเธอใช้พลังงานหมด เธออาจจะดับไปเลยนะ ดาวที่ใช้พลังงานมากเกินไป จะกลายเป็นผุยผง นิ่มร้องไห้ด้วยความเศร้าใจ เพื่อนรัก กรุณาฟังเสียงเราบ้าง เธอไม่ต้องเป็นเหมือนจันทราหรอก เธอเป็นประกายก็ดีแล้ว แต่ประกายยังคงสู้ต่อไป จนแสงของเธอเริ่มริบหรี่ลง ร่างกายสั่นสะเทือนหนัก เธอรู้สึกเหมือนจะสลายตัว ในที่สุดแรงใจของประกายก็หมดลง เธอไม่อาจส่องแสงสว่างได้อีกต่อไป จันทราที่เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา รู้สึกเศร้าใจมาก เธอเห็นดวงดาวน้อยที่พยายามเลียนแบบตนเอง จนเกือบจะทำลายตัวเอง จันทราจึงลอยลงมาใกล้ประกาย ประกายที่รัก จันทราพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ทำไมเธอถึงทำตัวเองเช่นนี้ล่ะ ประกายที่อ่อนล้าและเศร้าใจ ตอบด้วยเสียงเบา ฉันอยากเป็นเหมือนเธอ อยากให้คนชื่นชม อยากมีชื่อเสียง แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันทำไม่ได้ ฉันอ่อนแอเกินไป จันทราส่ายหน้าเบาๆ ที่รัก เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ จันทรานั่งข้างประกายที่กำลังอ่อนล้า และเล่าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ที่รัก ฟังแม่เล่าให้นะ แม่ไม่ได้เกิดมาเพื่อส่องแสงสว่างจ้าตั้งแต่แรก แม่เรียนรู้มาช้านานว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นสำคัญที่สุด แต่คุณทุกคนชอบแสงของป้าจันทรา ประกำพึมพำด้วยความเศร้าใจ จันทราหัวเราะเบาๆ ที่รัก ผู้คนไม่ได้ชอบแม่เพราะแสงสว่าง แต่ชอบเพราะแสงนั้นให้ความรู้สึกสงบและอบอุ่น แม่ไม่เคยพยายามส่องแสงให้สว่างที่สุด แม่ส่องแสงตามธรรมชาติของตัวเอง ประกายเงยหน้ามองจันทราด้วยความสงสัย หมายความว่ายังไง เธอไม่ต้องเป็นเหมือนแม่ ให้ส่องแสงตามสมควรของเธอ คนที่มองดูจะรู้สึกอบอุ่นใจ ดูสิ เมื่อกี้ที่เธอส่องแสงสว่างจัด คนกลับรำคาญ นกบินหลงทาง แต่ปกติที่เธอส่องแสงเบาๆ คนมองดูและรู้สึกสบายใจ สาย วิงและนิ่ม พากันพยักหน้าเห็นด้วยว่า ใช่แล้วประกาย แสงของเธอเวลาปกติอบอุ่นมาก เราชอบมาก จันทราชี้ไปยังดวงดาวนับพันบนท้องฟ้า ลองดูสิลูก ทุกดวงดาวล้วนมีความงดงามในแบบของตัวเอง บางดวงส่องแสงสีแดง บางดวงสีน้ำเงิน บางดวงกระพริบเร็ว บางดวงกระพริบช้า แต่ละดวงทำให้ท้องฟ้ามีความสวยงามในแบบที่ไม่เหมือนใคร แล้วถ้าทุกดวงเหมือนแม่ ท้องฟ้าจะเป็นอย่างไร ประกายคิดสักครู่ แล้วตอบว่า คงจะจืดชืดและสว่างจนตาฟาง ถูกแล้ว จันทรายิ้ม ความงดงามของท้องฟ้าคือความหลากหลาย เธอมีบทบาทสำคัญในการทำให้ท้องฟ้ามีสีสัน คนที่เข้าใจจะเห็นความสวยงามของเธอ วันต่อมา ประกายปรับมาส่องแสงตามธรรมชาติของตัวเอง แสงอบอุ่นและนุ่มนวล เด็กน้อยคนหนึ่งมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และพูดว่า แม่ครับ ดวงดาวดวงนั้นสวยจัง แสงนุ่มๆ ทำให้หนูรู้สึกสบายใจ ประกายยิ้มในใจ เธอเข้าใจแล้วว่า การเป็นตัวของตัวเองคือสิ่งที่สวยงามที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเป็นตัวของตัวเอง และไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เป็นเรื่องสำคัญ เราแต่ละคนมีความงดงามและคุณค่าในตนเอง การพยายามเลียนแบบคนอื่นจนลืมตัวตน จะทำให้เราสูญเสียความเป็นธรรมชาติ และอาจเป็นอันตรายต่อตัวเอง ธรรมะสอนให้เรายอมรับตนเอง และใช้ชีวิตตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องแข่งขันหาความโดดเด่นที่ไม่จำเป็น เพราะความงดงามที่แท้จริง คือการเป็นตัวของตัวเอง